นั่งสมาธิทำยากไม่เป็นไรนะลูกแรกๆอ่ะช่วงแม่อาร์ตนั่งสมาธิแรกๆหนูเชื่อไหม แค่เสี้ยววินาทีจิตมันยังสั่งให้แม่อาร์ตลืมตาเลยแล้วมันวุ่นวายในจิตใจมากเพราะมันไม่เคย เอาจิตมาอยู่กับจิตว่างมีอารมณ์อันเดียวเพราะที่ผ่านมาชีวิตของพวกเรามันฟุ้งซ่านมากนะคะ เราอาจจะไม่เคยเห็นความฟุ้งซ่านในจิตเรานะเพราะว่าเราไม่เคยฝึกเลยแต่เชื่อสิ การที่พวกหนูคิดอะไรแบบว่าเลื่อยเปื่อยแม้กระทั่งเวลานอนหลับฝันได้เนี่ยแหละคือความฟุ้งซ่านเราไม่เคยฝึกมันเลยเราอยู่กับมันจนชินจนเราไม่รู้ว่าอันนี้แหละคือความฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดาเลยที่เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูอ่ะ จะจับสัตว์5ชนิดพระพุทธเจ้าบอกว่าจิตเหมือนสัตว์5ชนิดเลยมันจะดึงมันจะลากเราไปในทางอกุศลซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเนี่ย หนูจะดึงมันกลับมาสู่เสาเขื่อนเสาหลักได้ไม่ง่ายแต่ต้องทำไปเรื่อยๆนะลูกอย่าหยุดความพยายาม แรกๆเนี่ยแม่อาร์ตแค่เสี้ยววินาทีก็ไม่ได้เหมือนกันแต่พอเราดึงมันกลับมาเรื่อยๆนะคะดึงมันกลับมาสู่เสาเขื่อนเสาหลักเรื่อยๆ ต่อไปเนี่ยมันจะดื้อน้อยลง นะคะมันก็จะเริ่มมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวได้อันนี้ทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ พยายามรักษาศีลห้าให้ได้จิตมันจะฟุ้งน้อยลงเพราะว่าเวลาเรารักษาศีลห้าไม่ได้เนี่ย จิตมันก็จะปรุงแต่งอกุศลหรือว่าความ ถ้าพูดแบบโลกความชั่วความเลวของเราอ่ะมันจะส่งผลให้เราฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะลองวิธีนี้ดูนะลูกนะแล้วมะลิทำไปแล้วทำบ่อยๆลองฝืนตัวเองดูนะลูกแค่ลัดนิ้วมือเดียวค่ะพระพุทธเจ้าให้ เนี่ยสูดลมหายใจลึกๆลัดมือเดียวลัดมือเดียวแค่นี้ก็ถือว่าอยู่กับลมหายใจแล้วนะคะทำไปเรื่อยๆแล้วต่อไปจะนั่งสมาธิได้นานขึ้นนะคะ